เกิดกระแสดราม่าอีกแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่มีทางบุคคลท่านหนึ่งนะคะได้ไปโพสต์ในกลุ่มนี่แหละค่ะพี่น้องหรือว่าโพสต์เขาจะคล้องนี่ละคือโพสต์เกี่ยวกับหมอลำซิ่งค่ะดราม่าหมอลำซิ่งค่าจ้าง 350,000 เป็นหยังจังเล่นได้ส่ำนี้โอ้โหทุกคนมันก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์นะคะซึ่งก็เป็นการแบบว่าเป็นหมอลำซิ่งชื่อดังเลยแหละวงนี้เนาะหลายๆคนก็โยงไปมอเจาะกับทางไมค์พัชรีไปมอเจาะกับทางไมค์พัชรีที่ได้มีการออกมาโพสต์คอมเมนต์หนึ่งที่มีการมาดูถูกทางหมอลำไมค์พัชรีค่ะต้องเริ่มเท้าความก่อนสำหรับโพสต์นี้สาวเนยสิบอกดังต่อไปนี้นะคะบ่ได้ว่าโยงใส่วงไมค์พัชรีเด้แต่ว่ามันก็เป็นหมอลำซิ่งชื่อดังเลยแหละที่เขาบอกว่าค่าจ้างเนี่ย 350,000 ไปสืบเอาเองว่าหมอลำซิ่งวงใดค่าจ้าง 350,000 นะคะทุกคนแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ากระแสที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือมันเป็นดราม่าร้อนนะถึงกระแสที่ว่ามันมีคนมาโพสต์ในกลุ่มกลุ่มนึงค่ะเป็นบ่รู้แหละเป็นไผค่ะพี่น้องเพิ่นก็มาโพสต์ว่าคัน 350,000 เลิกแค่ตี 2หมู่เจ้าก็ลองคิดเบิ่งคิดดีๆเด้อราคานี้จ้างได้ฮอดหมอลำใหญ่คณะดังๆพร้อมแล้วกะเล่นสอดแจ้งอีกประเด็นหลักๆในโพสต์นี้เลยก็คือไม่พอใจที่หมอลำจ้างมาตั้ง 350,000 แล้วทำไมเล่นถึงตี 2หมอลำซิ่งนะคะว่าหมอลำหมู่ก็เลยบอกว่าไปจ้างหมอลำหมู่สิบ่ดีกว่าติประมาณนี้นะคะพี่น้องแต่พอมันมีโพสต์นี้ออกไปมันก็เกิดกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยถ้าว่าแพงก็ไม่ต้องจ้างแค่นั้นขึ้นอยู่กับความพอใจสัญญาจ้างถูกใจไม่มีคำว่าแพงเพิ่นว่าจังซี่ค่ะพี่น้องซึ่งหมอลำซิ่ง 350,000 ในประเทศไทยก็บ่หลายวงดอกพี่น้องคนก็พอสิฮู้อยู่ว่าวงใดแต่ว่าพอมันมีคนโยงมาหาทางพี่ใหม่พัชรีเนาะสาวเนยบอกเลยก็แล้วกันมันบ่เสียหายเพิ่นดอกนะคะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นน่ะเป็นวงที่มีมาตรฐานอยู่แล้วเป็นวงที่มีความทันสมัยนะคะเป็นหมอลำซิ่งร่วมสมัยที่คอนเสิร์ตร่วมสมัยที่เหมาะสมกับราคาจ้างหลักแสนเอาง่ายๆซะทุกคนพอมันเกิดประเด็นนี้ออกมาแล้วมันก็เกิดคำถามว่าคนจ้างถ้าพอใจไม่มีคำว่าแพงแล้วถ้าคุณอยากดูถึงเช้าคุณก็ทำไมไม่จ้างหมอลำหมู่ทำไมต้องจ้างหมอลำซิ่งประมาณนี้นะคะพี่น้องมันมีให้เลือกหลายเพราะว่าหมอลำซิ่งนะคะมันบ่มีลำเรื่องลำหยังนี่พี่น้องมันเต้ยเบิดคืนแต่ 3 ทุ่มฮอดตี 2จังซี่แหมแต่ถ้าหมอลำหมู่มันต้องได้พักลำเรื่องพักตลกจังซี้ถ้าคนไม่ชอบลำเรื่องก็ด่ามาอีกว่าทำไมไม่เอาลำซิ่งมาทุกคนเก็ตไหมพอมันเป็นดราม่าออกมามันกลับไปแบบว่าใหม่พัชรีเพิ่งโพสต์ในหนึ่งวันที่ผ่านมาเลยในเรื่องราวที่ว่ามีคนมาแบบว่า กำไรหลาย หมอลำได้กำไรหลายนะคะ ใหม่พัชรีนี่ ลงทุน 20 ได้ 300 ประมาณนี้ จนเป็นเหตุนำพาให้ทางคุณพี่ใหม่พัชรีนี่ เจ้าของวงหมอลำซิ่งชื่อดังคอนเสิร์ตร่วมสมัยใหม่พัชรีเนี่ย ต้องออกมาโพสต์เดือดแล้วก็ตอบกับคอมเมนต์ บ่ว่าสิเป็นทางบอสนก ซอแอนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ถึงประเด็นนี้นะคะว่า บางที่นะคะ การที่คุณนะคะ มีอาชีพเป็นถึงข้าราชการครู แต่คุณมีความคิดแบบนี้ บางคนก็ว่าเป็นครูนี่จับฉลากได้บ่นะคะ เพราะคนที่มาคอมเมนต์ว่านี่คือ อยู่ในกลุ่มที่ว่าเป็นครูไหมคะพี่น้อง เป็นแบบกลุ่มครูกลุ่มหยังเว้ากันจั่งซี้แหม ซึ่งพี่ใหม่พัชรีเนี่ยแกได้ไปแคปคอมเมนต์นี้มาว่าต้นทุน 20 กำไร 300 นะคะพี่น้อง พอเพิ่นแคปอันนี้มาแล้วนะคะ เพิ่นก็ได้มีการไปอธิบายในโพสต์นะคะ อยู่ใน Facebook Fanpage ของใหม่พัชรีนี่แหละ ได้มีการไปอธิบายบอกว่า ไปเห็นเม้นต์นี้ตอบกลับกันในกลุ่มเพื่อนๆ พี่ๆ เก้งๆ และคนนี้คือครูนะสิค่ะพี่น้อง สอนหนังสืออยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในโคราช ถ้าคุณครูผ่านมาเห็นโพสต์นี้ ขอให้คุณครูรู้ไว้นะคะว่า ถ้าคุณครูใส่ชุดสีกากี แล้วจะดูถูกคนอื่นยังไงก็ได้ มันไม่ใช่ อย่าลืมว่าทุกอย่างมีการลงทุน ฉันลงทุนทั้งกายและใจ และทั้งชีวิตเพื่อสร้างทุกอย่าง เพื่อสร้างตัวเองขึ้นมา ฉันยอมเสียบางอย่าง เพื่อแลกกับบางอย่าง อดทน ฉันทน ฉันทำ และฉันทำมากกว่าในสิ่งที่คุณเห็น ทุกอย่างคือการลงทุน ไม่ใช่ 10 บาท 20 บาทนะคะ ซื้อของทุกอย่างฉันลงทุนไปแล้วมากกว่า 50 ล้านบาท คุณคิดว่ามันทำกันง่ายๆหรอคะ ถ้ามีความคิดแบบนี้เขาเอิ้นความคิดหมาๆ สิด่าหมากะหลูโตนหมา เพราะหมาข้อยฮู้จักความกว่าเจ้า ถ้าคิดได้ส่ำนี้ ต่ำแบบนี้ กะสิอยู่สอนนักเรียนให้เป็นคนดูถูกคนอีก ถ้าเม้นต์นี้รู้สึกว่าคุณไม่เหมาะสมกับการสอนคนอื่น คุณเหมาะสมกับการเป็นตัวเอง ให้เลิกเป็นคนแบบนี้ก่อน อย่าว่าสอนนะคะ ดูถูกได้ อย่าดีแต่เห็นเม้นต์นะงับเตง เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ซึ่งหลังจากที่พี่ใหม่พัชรีนี่ได้มีการโพสต์ออกไปนะคะ เพิ่นก็ได้มีการมาตอบกลับนะคะ ต่ออีกนะคะ บอกว่า เงินเดือนมึงปีหนึ่งกูหาได้ชั่วโมงเดียว ถ้าให้ดูถูกมันหลายแนวกว่าตั๋ว หลายแนวเว้านะคะ คันอยากให้ดูถูกกันเนี่ย พี่ใหม่พัชรีนี่เงินเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย ได้หลายกว่าเจ้าอีกประมาณนี้ คนฟังมาฮอดตอนนี้แล้วมันเกี่ยวพันหยังกับโพสต์ที่สาวเนยเอามาเว้านะคะพี่น้อง มันเกี่ยวค่ะทุกคน เพราะมันก็มีคนเขามาพูดกันนั่นแหละว่า หรือจะเป็นวงใหม่พัชรี เพราะใหม่พัชรีก็เพิ่งมีดราม่าเรื่องมีคนมาเหยียด อาจจะเป็นคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่สาวเนยพูดไป โพสต์ที่ว่าหมอลำซิ่ง 350,000 เล่นฮอดตี 2 นะคะ บัดนี้เฮาสิย้อนมาเว้าถึงประเด็นหมอลำซิ่ง 350,000 เล่นฮอดตี 2 คือหมอลำซิ่งเนาะ เขาไม่เล่นถึงเช้าอยู่แล้ว หมอลำซิ่งเขาบ่เล่นฮอดเช้าอยู่แล้ว คุณต้องเข้าใจ บ่ว่าสิเป็นคอนเสิร์ตหรืออิหยังก็ตามแต่ แล้วคุณสิมาใส่คำว่า 350,000 เล่นฮอดตี 2 บ่ได้ ศิลปินบางคนขึ้นแค่ชั่วโมงเดียว 4-5 แสนก็มี มันอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนจ้าง หรือคุณจ้างมาแต่คุณไม่พอใจ มันก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณไม่ศึกษาข้อมูล หรือคนที่โพสต์เนี่ยไม่ใช่คนที่จ้าง คุณก็ต้องศึกษาข้อมูลมาว่า นี่คือหมอลำซิ่ง ไม่ใช่หมอลำหมู่นะคะ หมอลำหมู่นี่ ที่สาวเนยว่าเลย หมอลำหมู่มีเปิดวง มีเล่นตลก ลำเรื่อง แล้วก็เต้ยบ่พี่น้อง แล้วก็ช่วงโชว์หยังแม่นบ่ แต่หมอลำซิ่งเขาสิเต้ยไปเบิดเลย ใหม่พัชรี สาวเนยเคยไปดูเนี่ย ตั้งแต่รู้สึกว่าอัปเกรดมาเป็นวงหมอลำซิ่งแบบระดับใหญ่เลยเนี่ย เพิ่นกะมีการร้องการเอนเตอร์เทนที่ดีมากๆ ม่วนก็คือม่วนยาวเลย แม่ใหญ่พัชรีนี่ บ่มีหยุดบ่มีหย่อน มันก็คุ้มแล้ว ก็คุ้มค่าแล้ว จักชั่วโมงอะ ประมาณ 6 ชั่วโมงไหม ถึง 6 ไหม ทุกคน ประมาณ 6 แหละนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า 350,000 6 ชั่วโมง ตกชั่วโมงละ วู้ หลายหมื่น คุณก็สิบ่คิดแหน่ติว่าต้นทุนเพิ่นจั่งใด จั่งใด จั่งใดนะคะ เพิ่นบ่แม่นหมอลำก๊อกๆ ง่อยๆ เพิ่นเป็นหมอลำที่ ทุกคนเข้าใจบ่ แล้วระดับหมอลำซิ่ง 350,000 นี่มันต้องใหญ่แค่ไหนนะอะ ถ้ามองเป็นกลางนะ ถ้ามองว่าเป็นวงไหนนะ มันต้องใหญ่แค่ไหน หมอลำซิ่ง 350,000 เนี่ย มันต้องใหญ่มาก มันไม่ใช่น้อยๆ หมอลำซิ่งแถวบ้านนี่ส่วนมากก็แค่แบบว่า 50,000 ถึงแสน ประมาณนี้ แต่คัน 350,000 นี่พี่น้อง คิดเอาว่าวงใดนะคะ สาวเนยก็บ่ได้ว่าสิไปปรักปรำนะคะ แต่คันให้ว่า คันว่าเป็นวงใหญ่มาอีหลี มันก็สมควรแล้วที่เพิ่นสิเอา 350,000 แล้วเพิ่นเล่นส่ำนี้นะคะ มันก็ถือว่าเป็นคุ้มแล้วสำหรับคนที่จ้างมา เพราะฉะนั้นอย่าสะไปดราม่านะคะ เลิกดราม่านะคะ แล้วก็พิจารณา ถ้าคุณไม่พอใจ คุณก็แค่ไปหาดูหมอลำหมู่ในราคา 350,000 คุณอย่ามาดูหมอลำซิ่งในราคา 350,000 เท่านั้นเอง มันง่ายนิดเดียวเลยค่ะ อย่าสะมาดราม่านะคะ ดราม่าแล้วได้อิหยัง ดราม่าแล้วก็บ่ได้หยังดอก ได้แต่ให้คนมาด่ามาทัวร์ลงนะคะ อยากให้เข้าใจสายอาชีพด้วยนะคะ ว่าแต่ละอาชีพเขาล้วนมีการลงทุน โดยเฉพาะหมอลำ 50 ล้าน 60 ล้าน 20 ล้าน แล้วแต่วงนะคะ พี่น้องจั่งใดก็ฝากไว้นำ เป็นกำลังใจให้วงหมอลำซิ่งวงนี้นำค่ะ